สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สุคน มาพบมาพ้อกับผมบ่าวสยามพี่น้อง กับบรรยากาศช่วงบ่ายๆ ตอนแลงๆ นะพี่น้องเนาะ พี่น้องเนาะ กับลมพัดวีๆ พี่น้อง บรรยากาศก็มีลมอยู่พี่น้องมื้อนี้ ออกจากไปธุระข้างนอกมาพี่น้อง ได้แซลมอนมาซีกหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อยากกินดองซีอิ๊วพี่น้อง ดองซีอิ๊วแซ่บๆ ก็ครับผมมื้อนี้ ผักเขาก็มีผักกรอบพี่น้อง ผักกรอบอย่างเล็กอย่างน้อย บักพริก มาพี่น้องมา แซ่บๆ กับบ่าวสยามครับผม โอ้ สิค่ำพี่น้องมา มื้อนี้ก็ได้ ใส่กับน้ำจิ้มแซ่บๆ ก็ครับผมมื้อนี้ นี่ ลองเบิ่งพี่น้อง โอ้ เอ้า ลองเบิ่งครับผม ไปที่นี่ <laughs> ดองซีอิ๊ว ดองซีอิ๊ว แซ่บคือเก่า มึงเนี่ยพี่น้อง โอ้ สดๆ เลยนะ ให้เพิ่นดองสดๆ เลยพี่น้องมื้อนี้ ได้ซีกหนึ่งพี่น้อง ลองเบิ่ง โอ้ สิกินยากแท้เนาะพี่น้อง นี่ เอาเป็นทาง โอ้ โอ้ สดๆ เลยนะ จุ่มเลย ขอท่า โอ้ คีบยากไปน้อง <laughs> มึน โซ่เลยนะ ผักกาดมีของเก่าของใหม่พี่น้องแจมกันไป โอ้ กินยากเนาะพี่น้องเนาะใส่มือเด้อครับผม บรรยากาศตรงนี้ครับเร็ว สุดๆนะ ตัวนี้ผมลองเหมือนกันพี่น้อง บ่ไหวอีก ขอผ่านเด้อพี่น้องเด้อวาซาบิ จวดจวดกระจาดขนาด ละมุนลิ้น บอกได้คำเดียวแซ่บพี่น้อง แต่จะเป็นเนื้อส่วนท้องมันเด้อพี่น้องเด้อ ออกสีมันๆพี่น้อง มันๆหอมๆ ละมุน จุ่มปูดเลย มึงแน่พี่น้อง เนื้อหยาบๆเลยสุดๆเนี่ย แซ่บ เข้าท่าอยู่พี่น้อง มีความละมุนลิ้นนะ ออกมันๆ มันหวานพี่น้อง เนื้อฉ่ำดีขนาด สุดเลย น้ำจิ้มเผ็ดเนาะ โอ้ คีบยากอะไรตะเกียบ โอ้ เค็ม โอ้ เผ็ดพี่น้อง เอา ทีนี้บ่าวสยามขอขอบคุณ ขอบคุณสู่คู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ที่เกียรติติดตามบ่าวสยามมาโดยตลอดพี่น้อง ใครอย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เข้าไปติดตามแฟนเพจอ้ายสยามพาแดกเด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าต่อแอปดำบ่าวสยามพี่น้อง มื้อนี้โดนกินทีก็แซ่บเข้าพี่น้อง ละมุนลิ้น หวาน เนื้อปลาแซลมอนพี่น้อง แค่ซีอิ๊ว แซ่บๆ เข้าครับผม เอา จากคลิปนี้ บ่าวสยามขอฝากไว้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ ไว้โอกาสหน้า มื้อหน้า บ่าวสยามจะพาไปกินหยัง เบิ่งหยังเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ